สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับ เป็นข่าวกอสซิปที่น่าสนใจจากฝั่งสเปนนะครับ สื่อสเปนอย่างอาร์ตเนี่ยมีการตีข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้ แมนยูเนี่ยเป็นทีมเต็งทีมเดียวที่มีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในอนาคตข้างหน้านี้นะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งเรื่องราวของฮาแลนด์กับแมนยูเนี่ยมันก็มาหลายปีแล้วถูกไหมครับ ทั้งโอเล่กับฮาแลนด์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นมันก็เชื่อมโยงเรื่องของการย้ายทีมมานานแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการเล่นข่าวลือฮาแลนด์กับแมนยูเป็นประจำ ไม่ว่าจะเดือนไหนๆ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ มีแบบทุกเดือนแน่นอนนะครับ ซึ่งฮาแลนด์เนี่ยผลงานดีไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปมากมายนะครับบิ๊กๆทีมเลย ก็จะมีเรอัล มาดริดนะครับก่อนหน้านั้น มีบาเยิร์นมิวนิกนะครับ มีบาร์เซโลน่า มีซิตี้ มี chelsea มี Manchester United เป็นต้นนะครับ ซึ่งเฉพาะซัมเมอร์เนี้ยข่าวหลายทีมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ต้องบอกว่าอาจจะต้องมีการตัดบางทีมออกไป ซึ่งทีมดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะเป็นซิตี้ที่กำลังมีเป้าหมายที่สนใจที่สุดก็คือแฮร์รี่เคนของสเปอร์ ส่วน chelsea เนี่ยตัดไปอีกรายครับ เพราะว่าเพิ่งไปเซ็นลูกากูเข้ามา ก็ต้องมีการตัดรายชื่อสองทีมนี้ออกไปนะครับ ถ้าถามว่าฮาแลนด์เนี่ยมีโอกาสย้ายไหมในช่วงซัมเมอร์นี้ มันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่านักเตะเนี่ยอาจจะมีการให้สัมภาษณ์แล้วก็ฝั่งดอร์ทมุนด์มีการให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าไม่ต้องการปล่อยฮาแลนด์ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม แต่พวกเขามีการปักป้ายราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ มันก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าเหมาะสมจริงๆ ในราคานี้พวกเขาก็พร้อมปล่อย แต่ในใจเนี่ยก็ไม่อยากปล่อยอยู่แล้วแหละนะครับ ก็เลยตั้งค่าเรื่องของค่าตัวเนี่ยไว้สูงซะเวอร์จนเกินไปนะครับ มันก็อาจจะไม่เวอร์จนเกินไป แต่ว่ามันเป็นราคาที่ ถ้าจะพูดว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็เป็นราคาที่สูงเกินไปนะครับ เพราะว่ามันมีโควิด สิบเก้า เล่นงานการเงินด้วย ซัมเมอร์นี้บิ๊กทีมในยุโรปมากมายเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้เม็ดเงิน เพราะฉะนั้นยากแน่นอนครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงกันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่เรอัล มาดริดแมนยูที่เป็นตัวเต็งเนี่ยบาเยิร์นก็กำลังมีโอกาสกลับมาให้ความสนใจฮาแลนด์อีกครั้งเหมือนกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะ เนื่องจากว่าค่าฉีกสัญญาของฮาแลนด์เนี่ยมีเพียง หกสิบห้า ล้านปอนด์ แล้วก็แน่นอนครับว่า สาม ทีมดังกล่าวที่ผมเพิ่งว่ามาเนี่ยก็ไม่น่าจะสนใจในเรื่องของการย้ายแบบ หรือว่าทุ่มเงินแบบในราคาแบบเม็ดเงินราคาที่ดอร์ทมุนด์ตั้งค่าเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับเขาก็เล่นในเชิง เกี่ยวกับออปชั่นค่าสัญญาอยู่แล้วนะครับก็ นี่คือรายงานจากอาร์ตนะครับที่มองว่า ถ้าเอาแบบจริงจังก็เป็นแมนยูที่สุดที่น่าจะมีภาษีที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนเรอัล มาดริดมีผลกระทบการเงินชัดเจน ก็ให้เราดูกันนะครับว่าซัมเมอร์เนี่ยเขาแทบจะเสริมทัพก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับ บาเยิร์นเองก็เงียบๆไปแล้วนะครับระหว่างฮาแลนด์กับบาเยิร์นเนี่ยนะฮะส่วน ทีมอื่นๆก็ไม่น่าจะมีข่าวเชื่อมโยงอะไรมากมาย จริงๆข่าวหนักเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็เป็นซิตี้ chelsea ใช่ไหมครับที่มองหากองหน้าแต่ว่าก็อย่างที่ว่ากันไปก็คือเขามีเป้าหมายของเขาแล้วนะฮะ นะก็นี่คือรายงานออกมาจาก อาร์ตครับสื่อดังของสเปน ส่วนรายงานอื่นๆนะครับที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องราวของโชล่าโชลิทิลี่นะครับ ดาวรุ่งรายนี้ตามรายงานจากดิแอตแลนติกบอกว่าได้มีการพูดคุยเรื่องของการย้ายทีม แบบยืมตัวแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนกับแมนยูก็อยากที่จะเก็บดาวรุ่งรายนี้เอาไว้ใช้งานเองก่อนนะครับก็รอการตัดสินใจจากสโมสรนะครับว่า จะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับแบบยืมตัวหรือเก็บเอาไว้ใช้งานเองแล้วก็ ส่งไปลงเล่นกับชุดไม่เกินยี่สิบสามปีสลับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่กันไปเหมือนซีซั่นก่อนนะครับ ในรายของอีธานเกาเบตรายนี้ไปแน่นอนนะครับก็มีการเตรียมที่จะไปยืมตัวกับ ดอนคาสเตอร์โรเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะเป็นการปล่อยยืมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับยังเบียดไม่ได้ครับมิดฟิลด์รายนี้แล้วก็ผมมองว่าเบียดยากมากครับในอนาคต คือถ้าเกิดกลับมาอีกรอบแล้วก็ยังไม่ได้รับโอกาสอ่ะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะไปแบบถาวรแล้วนะครับนะ นักเตะรายนี้ก็เตรียมที่จะไปแบบยืมตัวก็โอเค ยังสู้ต่อไปก็รอชมผลงานนะครับสำหรับอีธานเกาเบตนะฮะ ส่วนในรายของเจมส์การ์เนอร์ครับมีข่าว gossip ออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ ก็มีการเล่นข่าวออกมาว่าเจมส์การ์เนอร์เนี่ยได้มีการบอกปัดข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะครับ ซึ่งอนาคตของเขาเนี่ยเขามองว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เขาต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอ ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดแบบอยู่กับแมนยูต่อไปเนี่ยเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่ามิดฟิลด์ตัวหลักเนี่ยมันมีเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ต่อไปก็อาจจะเป็นตัวสำรองถ้าเป็นส่วนใหญ่แหละในอนาคตเพราะฉะนั้นนักเตะเหมือนกับต้องการหาความมั่นคงอ่ะนะครับแล้วก็เลือกเล่นให้กับสโมสรอื่นดีกว่านะฮะก็เลยรอบเนี้ยยังไม่ได้รีบเร่งตอบรับสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนยูจริงๆแมนยูเนี่ยก็เตรียมที่จะปล่อยอยู่แล้วนะครับปล่อยยืมอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย พอเจมส์การ์เนอร์ทำแบบนี้แมนยูก็อยากที่จะคุยเรื่องของสัญญาก่อนนะครับ เคลียร์เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ให้เสร็จสิ้น ซึ่งมันจะคล้ายๆกับกรณีของตัวเซเบ้ที่เคลียร์สัญญาเสร็จปุ๊บก็จะมีการปล่อยยืมตัวต่อทันที ให้มันหายห่วงก่อน แต่ทีเนี้ยเจมส์การ์เนอร์มีการบอกปัดแมนยูก็เหมือนกับเฮ้ยถ้าไปแบบสัญญาไม่คืบหน้าแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีใจแบบโลเลย้ายแบบถาวรก็ได้ ซึ่งแมนยูก็ไม่อยากปล่อยอยู่แล้วนะครับ เป็นดาวรุ่งที่แมนยูวางว่า เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมนะครับ แล้วก็เตรียมปลุกปั้นในอนาคตนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกกันไปครับ ทางนักเตะก็อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็คืออยู่ต่อไปมันก็ยาก แต่ทางสโมสรมองว่าเขาพร้อมให้โอกาส แต่คือสล็อตเนี่ยมันก็เต็มจริงๆนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในลีกอังกฤษนี่แหละ แล้วก็ในลีกรองก็ให้ความสนใจอยู่นะครับสำหรับเจมส์การ์เนอร์นะครับ ก็ รอดูกันว่านักเตะเนี่ยจะย้ายไปยืมตัวกับทีมไหน แล้วก็ จะมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เสร็จสิ้นไหมนะครับ ส่วนเรื่องราวของบ็อกบาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจครับ ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับ อี เอส พี เอ็น เนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นครับแมนยูเนี่ย ได้มีการเตรียมที่จะตอบรับข้อเสนอจาก เปแอสเช แล้วนะครับ ที่ เปแอสเช ยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวปอบ็อกบานะครับ ซึ่ง ทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า Lionel Messi ย้ายไป เปแอสเช มันก็เลยมีผลกระทบส่งผลให้ป็อกบาเนี่ยเป็นดีลที่สะดุดกันไปเลยนะครับ เพราะว่าการที่ เปแอสเช จะไปซื้อทั้งป็อกบาแล้วก็ Lionel Messi เนี่ย เป็นเรื่องยากมากๆนะครับ เพราะว่าสองคนเนี้ยมีค่าเหนื่อยที่มหาศาลมากๆนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ตัวเนาะ เพราะฉะนั้น เปแอสเชเลือกเมสซี่ป็อกบาก็เลยโดนตัดทิ้งไปก่อนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ จริงๆแมนยูก็เตรียมที่จะตอบรับแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนกับนักเตะเนี่ยก็ มีใจด้วยที่จะย้ายออกจากแมนยูนะครับ ทั้งๆที่สัญญาเนี่ยนะฮะก็ยังมีเหลืออยู่นะ แต่ว่าก็อยากไปแล้วนะครับ แล้วก็แมนยูก็อ่าโอเคอยากไปก็พร้อมปล่อยนะครับ ซึ่งพอสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับแมนยูก็ ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ตึงเครียดอะไรครับ ผ่อนคลายโอเล่ก็ผ่อนคลายครับ ก็ยังคงให้โอกาสป็อกบาอยู่กับทีมต่อไป แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของแผนการทำทีมของโอเล่ต่อไปนะฮะ แล้วก็ในระหว่างนี้ก็จะมีการคุยสัญญาไปด้วย สัญญาฉบับใหม่ไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเวลาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันใกล้ที่จะหมดลงแล้วก็ตามนะครับ แต่แมนยูก็พร้อมเสี่ยงอย่างที่ว่ากันไปนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับแมนยูก็ มีการพิจารณาเรื่องของการเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่อยู่แล้วนะครับ ให้ทันก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งในตำแหน่งก็เป็นพวกมิดฟิลด์ ตัวกลางหรือแบ็คขวาเนี่ยนะฮะที่แมนยูก็ยังเล็งๆไว้อยู่นะครับแต่ว่าการเสริมทัพเนี่ย ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรมีเพียงแค่การเล็งเอาไว้นะครับก็ เหมือนกับ เอ่อมันไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้แบ็คขวาอย่างเงี้ยนะครับเดียโกดาโลก็เหมือนกับโอเล่ก็มีการเปลี่ยนใจว่าจะให้โอกาสนะครับหลังจากที่ตอนแรกก็ มีทีท่าว่าจะซื้อแบ็คขวาได้ใหม่แล้วก็ปล่อยยืมดาโลไปอีกนะครับแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปมิดฟิลด์ตัวกลางก็ ดูเหมือนว่าโอเล่ก็มีการ drop down เรื่องของความสนใจไปแล้วนะครับเพราะว่า โอเล่อาจจะมองว่าตอนนี้มิดฟิลด์ตัวกลางน่าจะพอใช้งานแล้วนะครับแล้วก็โอเคสำหรับข่าวแล้วนะครับ แต่มันก็อย่างที่มีการเล่นข่าวกันออกมาแหละว่าคืออาจจะมีการขยับนะครับอาจจะนะ ซึ่งโอกาสเป็นไปได้มากแค่ไหนนะตอนนี้ผมว่าน้อยละนะครับ ส่วนในรายของแบรนดอนวิลเลียมแล้วก็อเนสเวรานะครับ คืออเนสเวราเนี่ยก็ยังคงได้รับความสนใจจากเฟเนเบเช่นะครับซึ่งแบรนดอนวิลเลียมมันก็มีอีกหลายทีมในอังกฤษเนี่ยให้ความสนใจยืมตัวนะครับซึ่ง ทั้งสองคนแมนยูอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมได้แบบยืมตัวนะครับแต่ว่าต้องอยู่ในกรณีที่มีข้อเสนอที่เหมาะสมจริงๆรวมถึงเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เหมาะสมในการยืมตัวนะครับค่าจ้างต่างๆออปชั่นต่างๆต้องเหมาะสมด้วยนะจะยื่นมาแบบยืมตัวแบบง่ายๆก็ไม่ได้นะครับต้องมาแบบเหมาะสมนะฮะ ก็ช่วงนี้แมนยูเวลาปล่อยนักเตะแบบยืมตัวเนี่ยยากขึ้นนะ อย่างเช่นในรายของตวนเซเบ้เนี่ยค่ายืมเนี่ยว่ากันว่าประมาณห้าล้านปอนด์นะครับค่ายืมหนึ่งซีซั่นนะครับก็ถือว่าถ้าเป็นห้าล้านปอนด์เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะห้าล้านปอนด์นะครับแมนยูเคี่ยวขึ้นนะครับตั้งแต่มีบอร์ดใหม่นะครับยังมีเรื่องของ Director of Football ใหม่นั่นแหละเข้ามาเป็น ส่วนกลางมาทำหน้าที่นี้ให้นะครับก็เอาผลประโยชน์หน่อยนิดหนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับลูกากูครับลูกากูก็มีการเปิดตัวกับทาง chelsea เป็นที่เรียบร้อยครับก็เป็นการจ่ายค่าตัวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับให้กับอินเตอร์มิลานเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะมีการส่งต่อมาให้แมนยูด้วยนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ครั้งหนี้กันอยู่แล้วระหว่างอินเตอร์มิลานกับแมนยูนะฮะส่วนลูกากูก็จะเป็นการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับก็รอดูผลงานกันนะฮะเพราะว่าไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเนี่ยโอ้โหฟอร์มแบบ top มากๆนะก็ขอให้นายโชคดีลูกากูครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ